สวัสดีท่านผู้ชมและท่านผู้ฟังทุกท่านนะครับ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการเรียนเล่ากฎหมาย by A LAW ทางช่อง A LAW YouTube Channel ครับ วันนี้จะเป็นการพูดคุยกันในเนื้อหากฎหมายเอกชนเบื้องต้น EP ที่ 14 นะครับ หัวข้อภูมิลำเนา นะครับ พูดถึงคำว่าภูมิลำเนาเนี่ยนะครับ หรือว่า บางท่านอาจจะอ่านว่าภูมิลำเนาก็ได้นะซึ่งก็สามารถอ่านได้ทั้งสองแบบเลยนะครับ นะฮะเป็นภาษาไทยที่เราแปลมาจากภาษาอังกฤษนะฮะหมายถึงถิ่นที่อยู่นั่นเอง นะซึ่งไอตัวถิ่นที่อยู่นี่นะครับ แม้จะเป็นหัวข้อเล็กๆก็ตามนะแต่ว่าถือมีความสำคัญเหมือนกันนะฮะในกฎหมายเอกชน นะครับ คือ อย่างที่บอกนะครับว่าภูมิลำเนาเนี่ยแปลว่าถิ่นที่อยู่เนี่ย ดังนั้นเนี่ยนะครับเหมือนกับมันจะเป็นสิ่งที่กำหนดนะ สถานะความเป็นอยู่ของบุคคลนะฮะว่าจะอยู่ที่หลักแหล่งแห่งหนตำบลใดนั่นเอง นะครับเพื่อมันจะเป็นประโยชน์ต่อการติดต่อสื่อสารนะฮะ โดยเฉพาะอย่างเช่นในกฎหมายแพ่งหรือกฎหมายเอกชนเนี่ยนะครับ มันจะมีเรื่องของการตกลงทำสัญญา อย่างเช่นทำการซื้อขายกัน หรือว่าตกลงทำ นู่นทำนี่แก่กันเนี่ยนะครับ ดังนั้นเนี่ยการที่จำเป็นที่ต้องรู้หลักแหล่ง หรือว่าแหล่งติดต่อของคู่กรณีหรือคู่สัญญาเนี่ยนะครับ มันจึงมีความจำเป็น นะครับมันทางเราก็เลยมีการสร้างหลักเกณฑ์หรือกฎหมายที่เกี่ยวข้องกับการกำหนดหลักแหล่งนี้ขึ้นมานะครับ ซึ่งในภาษาไทยเราก็ใช้คำว่าภูมิลำเนานั่นเอง นะ ซึ่งจริงๆมันก็ไม่ใช่ภาษาไทยแท้นะครับ มันเป็นคำที่เราดึงมาจากภาษาอื่น ก็คือภาษาสันสกฤตแล้วก็ภาษา เขมรมารวมกันนะครับ นะ ก็แต่ก็แปลได้ง่ายๆ ก็แปลว่าถิ่นที่อยู่นั่นเอง นะครับ โดยถ้าจะพูดถึง กฎเกณฑ์ทางกฎหมาย ในบ้านเราหรือในสังคมไทยเรานะครับ ต้องย้อนกลับไปว่าเราเริ่มมีกฎหมายที่มีการพูดถึงหรือเกี่ยวข้องกับ การกำหนดถิ่นที่อยู่ของบุคคลนะครับ ก็ต้องย้อนกลับไปถึงสักประมาณปีพุทธศักราช 2452 นะครับ ซึ่งตอนนั้นน่ะได้มีการตรากฎหมายที่เกี่ยวข้อง กับการกำหนดแหล่งที่อยู่ของคนขึ้นมาครั้งแรกนะฮะในบ้านเราก็คือพระราชบัญญัติสำหรับทำบัญชีคนในพระราชอาณาจักรรศ128นะครับ ซึ่งรศ128ก็จะตรงถ้าเป็นปีพศก็จะตรงกับปีพศ 2452 นั่นเองนะครับ ซึ่งกฎหมายฉบับนี้นะครับเป็นการกำหนด ให้มีการรวบรวมข้อมูลเกี่ยวกับประชากร ของ ประเทศไทยในขณะนั้นเนี่ยนะครับ แล้วก็เก็บรวบรวมไว้ในรูปแบบ ที่เรียกว่าเป็นการทำสัมมโนประชากรนั่นเอง นะครับ ซึ่งเมื่อมีการรวบรวมเรียบร้อยแล้วปุ๊บนะครับ ก็จะจัดทำขึ้นเป็นเอกสารที่มีชื่อเรียกว่าบัญชีสัมมโนครัว นะครับ ก็ตั้งแต่ตอนนั้นนะครับ เราก็จะเริ่มมีการกำหนด ระบุแหล่งที่อยู่ ของประชากรชาวไทยนะฮะที่อยู่ในถิ่นที่อยู่นั้นนะครับว่าใครมีที่อยู่เป็นหลักแหล่งตรงไหนอะไรยังไงบ้างนะขึ้นเป็นครั้งแรกนั่นเอง จนกระทั่งนะครับต่อมาเนี่ยนะครับได้มีการ ตราพระราชบัญญัติหรือกฎหมายฉบับใหม่ขึ้นมานะครับที่มีชื่อว่าพระราชบัญญัติการทะเบียนราษฎร ปีพ.ศ. 2499 นะครับซึ่งกฎหมายฉบับนี้นะครับก็ได้มีการ ปรับปรุงนะครับวิธีการเก็บรวบรวมข้อมูล ของประชากรชาวไทยนะฮะ นะครับจากเดิมเนี่ยนะครับที่เป็นข้อมูลที่อยู่ในรูปแบบของบัญชีสำมะโนครัวนั่นนะครับ มาปรับปรุงให้เป็นข้อมูลแล้วก็บันทึกในเอกสารราชการแล้วเรียกชื่อใหม่ว่า เป็นเอกสารที่เรียกว่าทะเบียนบ้านนั่นเองนะครับคือเราเปลี่ยนจากบัญชีสำมะโนครัวมาเป็นทะเบียนบ้าน นะครับแล้วก็ทำการยกเลิกบัญชีสำมะโนครัวเดิมนะครับ แล้วก็ใช้ทะเบียนบ้านที่ว่านี้นะครับเป็นฐานข้อมูลหลักเกี่ยวกับการระบุถิ่นที่อยู่ของประชากรในประเทศไทยนับตั้งแต่ตอนนั้นมาจนถึงปัจจุบันนี้นะครับซึ่งเราก็ยังใช้ทะเบียนบ้านเป็นเอกสารราชการหลักสำคัญอันหนึ่งนะที่เราระบุถิ่นที่อยู่ของประชาชนชาวไทยนั่นเองนะครับ นะฮะ ซึ่งทะเบียนบ้านเนี่ยนะครับก็ถือเป็นเอกสารสำคัญหลักอันหนึ่งที่จะเป็นการกำหนด ให้เราทราบว่าภูมิลำเนาของแต่ละคนเนี่ยนะในประเทศไทยเนี่ยอยู่ตรงไหนอย่างไรยังไงบ้างนั่นเองนะครับแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยนะครับความหมายของคำว่าภูมิลำเนาในทางกฎหมายเนี่ยมันอาจจะมีความหมายกว้างกว่าข้อมูลที่อยู่เฉพาะในตัวเอกสารราชการหรือในทะเบียนบ้านนะครับซึ่งเราจะมาดูกันนะครับว่าในประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์เนี่ยนะครับความหมายของภูมิลำเนาเนี่ยนะครับมันจะมีอะไรยังไงบ้าง นะครับซึ่งพอเราไปดูในประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์เนี่ยมันก็จะมีบทบัญญัติที่เกี่ยวข้องกับภูมิลำเนานะครับ นะอยู่ ในกลุ่มมาตราตั้งแต่มาตรา37ไปเรื่อยนะฮะ37ไปจนถึงมาตรา47นั่นเอง นะครับ มาตรากลุ่มนี้ก็จะเป็นมาตราที่กล่าวถึงการกำหนดภูมิลำเนาของบุคคลนะฮะในทางกฎหมายประมวลในทางกฎหมายก็คือในประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์นั่นเอง ซึ่งสามารถที่จะแบ่ง กลุ่มของภูมิลำเนานะครับของบุคคล ตามประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์ได้ดังนี้นะครับ คือความหมายโดยพื้นฐานของคำว่าภูมิลำเนานะครับมันหมายถึงถิ่นที่อยู่นะฮะของบุคคล ที่เป็นแหล่งสำคัญ คำว่าภูมิลำเนานะฮะความหมายในทางกฎหมายเนี่ยมันหมายถึงถิ่นที่อยู่ของบุคคลที่เป็นแหล่งสำคัญ ไอ้คำว่าแหล่งสำคัญนี่นะครับก็หมายถึงแหล่งสำคัญในการติดต่อสื่อสาร อันจะให้มีผลต่อเนื่องทางกฎหมายอย่างเช่นการส่งหนังสือทวงถามการส่งอะไรนะการแสดงเจตนาเพื่อคำเสนอตอบมีคำสนองตอบนะฮะหรือแม้กระทั่งการฟ้องร้องคดีต่างๆพวกนี้นะครับภูมิลำเนาเนี่ยจะเป็นสิ่งสำคัญนะฮะที่จะทำให้กระบวนการทางกฎหมายต่างๆนั้นมันสมบูรณ์นั่นเอง ซึ่งภูมิลำเนาในประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์มันจะถูกแบ่งได้เป็นสองกลุ่มใหญ่ๆนะครับกลุ่มแรกนะครับก็คือเขาเรียกว่าภูมิลำเนาตามจริงอ่ะ นะครับภูมิลำเนาตามจริงก็คือหรือภูมิลำเนา ทั่วๆไปนะตามความหมายทั่วๆไปนะครับ ภูมิลำเนาตามความหมายทั่วๆไปเนี่ยนะครับมันจะ ดูจากความเป็นจริงเป็นหลักนะครับความเป็นจริงที่ก็คือปรากฏตัวอยู่ตรงไหนตรงนั้นเนี่ยนะครับเรียกการอยู่จริงๆอ่ะนะครับบางทีเนี่ยมันอาจจะไม่ได้มีชื่อถูกระบุไว้ในทะเบียนบ้านก็ได้นะครับแต่ว่า อะไรฮะทางกฎหมายเขาก็ถือว่าเป็น ถิ่นที่อยู่เหมือนกัน นะครับนะอย่างเช่นนะครับมี นักศึกษา นะคุณพ่อคุณแม่ส่งมาเรียนหนังสือเนาะนะฮะแต่เดิมเนี่ยนะครับนักศึกษาท่านนี้นะครับก็จะมีชื่ออยู่ในทะเบียนบ้านอยู่กับคุณพ่อคุณแม่ที่ต่างจังหวัด นะครับมีคุณพ่อคุณแม่แล้วก็มีเด็กนักศึกษานะมีลูกนะอยู่กันในทะเบียนบ้านแล้วก็อยู่กันจริงๆนะฮะในทะเบียนบ้านสมมติอยู่ที่จังหวัดเชียงใหม่อย่างเงี้ยนะทะเบียนบ้านอยู่จังหวัดเชียงใหม่ก็แต่เดิมก็มีทั้งชื่อคุณพ่อคุณแม่คุณลูกอยู่ในทะเบียนบ้านนี่แหละ นะครับแต่พอคุณลูกเนี่ยนะครับ สอบติดได้เรียนมหาวิทยาลัยในกรุงเทพนะครับคุณ ลูกก็ต้องเดินทางมาเป็นนักศึกษา เรียนอยู่ในกรุงเทพนะฮะ นะครับแต่แน่นอนว่าโดยทางปฏิบัติเนี่ยเขาก็คงจะไม่ได้ย้ายชื่อตัวเองออกจากบ้านนะครับชื่อของเขาชื่อของเด็กคนนี้ก็ยังคงอยู่ในทะเบียนบ้านที่อยู่ ใน เชียงใหม่อ่ะ นะครับแต่พอย้ายมาอยู่เนี่ยแน่นอนครับมาเรียนที่กรุงเทพเนี่ยก็เรียนอยู่หลายปีเนาะต้องเรียนอยู่ 3-4 ปีแล้วขั้นต่ำ 4-5 ปีแล้วแต่คณะที่เรียนนะครับนะก็ต้องมาเช่าหอพักอะไรต่างๆอยู่ที่กรุงเทพเนี่ยอยู่เป็นเวลา 3-4 ปี 5 ปีก็แล้วแต่นะครับนะตรงนี้เนี่ย มันก็เป็นไปได้นะครับที่ว่า คนคนหนึ่งเนี่ยนะครับมันอาจจะมีถิ่นที่อยู่หลายถิ่นที่อยู่ก็ได้นะฮะแต่ถ้าจะเอากับทางการจริงๆนะครับก็ต้องบอกว่าเด็กนักศึกษาคนนี้ก็ยังมีภูมิลำเนาหลักก็คืออยู่ที่จังหวัดเชียงใหม่นั่นเอง นะฮะก็คือตามทะเบียนบ้าน นะฮะตามทะเบียนบ้านนั่นเองนะครับนะ แต่ทีนี้แต่สมมุติว่าโอเคเด็กคนนี้เมื่อเรียนจบแล้วนะฮะแล้วก็ได้มาทำงานที่กรุงเทพ นะฮะก็ต้องเอาเนี่ย จากเดิมเนี่ยตอนเรียนเนี่ยอาจจะไปไปกลับกลับเนาะไปไปกลับกลับ นะไปไปกลับกลับ นะก็อาจจะถือว่าที่อยู่หลักก็ยังถือที่กรุงเทพอยู่นะฮะอาจจะยังไม่ถือว่าหอพักที่กรุงเทพที่เคยอยู่ตอนเรียนเนี่ยเป็นภูมิลำเนานะเป็นถิ่นที่อยู่นะก็อาจจะถือถิ่นที่อยู่หลักก็คือตามทะเบียนบ้านอยู่แต่สมมติถ้าเรียนจบแล้วมาทำงานเนี่ยคราวนี้ต้องมาอยู่ถาวรละอันนี้อาจจะต้องนะทำการย้ายภูมิลำเนามาอยู่ที่กรุงเทพนะอาจจะต้องมีการย้ายชื่อจากทะเบียนบ้าน ที่เชียงใหม่มาอยู่ที่กรุงเทพก็ได้ นะครับตรงนั้น นะ ซึ่งโดยทั่วไปนะครับการย้ายภูมิลำเนาที่ชัดเจนมากที่สุดและควรที่จะทำได้สุดก็คือการแก้ไขข้อมูลในทะเบียนบ้านนั่นเองก็คือต้องควรที่จะแจ้งชื่อนะฮะย้ายออกจากทะเบียนบ้านเดิมอย่างตัวอย่างเมื่อกี้ก็คือย้ายออกจากจังหวัดเชียงใหม่นะครับแล้วก็ย้ายเข้ามาอยู่ทะเบียนบ้านที่อยู่ที่กรุงเทพนั่นเองก็ควรจะเป็นอย่างนั้นนะครับนะ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยนะครับถามว่าถ้าเราไม่ย้ายเนี่ย นะก็คือชื่อเรายังอยู่ทะเบียนบ้านเรายังอยู่ที่กรุงเทพนะถ้าอยู่ที่เชียงใหม่อยู่นะ ถึงเราจะย้ายมาทำงานอยู่ที่กรุงเทพแล้วเนี่ยนะครับแต่เรายังไม่ย้ายชื่อมาอยู่ที่กรุงเทพมันทำได้ไหมนะครับมันก็ไม่ได้มีกฎหมายห้ามนะครับเพราะว่าจริงๆแล้วบุคคลธรรมดานะฮะก็อาจจะมีภูมิลำเนาหลายแห่งก็ได้ นะครับ นะหลายแห่งก็ได้นะฮะแล้วก็ถ้าเกิดว่าใช้อาศัย อยู่ทุกแห่งอะนะฮะ นะครับก็ถือว่าเป็นภูมิลำเนาของคนนั้นทุกแห่งแหละ นะก็จะสามารถเลือกตรงไหนเป็นภูมิลำเนาของตัวเองก็ได้ นะฮะอย่างเมื่อสักครู่นี้ตัวอย่างเมื่อสักครู่นี้นะครับถ้าเกิดว่าเราเด็กคนนี้เรียนจบแล้วแต่ขี้เกียจไม่อยากย้ายชื่อจากทะเบียนบ้านนะฮะยังอยากอยู่ที่เชียงใหม่อยู่เนี่ยก็ทำได้นะครับ นะ จะพอย้ายมาอยู่กรุงเทพเนี่ยนะครับก็ยังไปไปมามาอยู่นะ ไปกลับไปเยี่ยมคุณพ่อคุณแม่บ้างบินกลับไปกลับมาบ้างอะไรก็แล้วแต่ นะครับก็คืออยู่ทั้ง กลับไปหาคุณพ่อคุณแม่บ่อยๆที่กรุงเชียงใหม่แล้วก็กลับมาทำงานอยู่ที่กรุงเทพ ก็อาศัยอยู่ในคอนโดบ้างอะไรบ้างก็แล้วแต่นะครับก็ต้องถือว่าเด็กคนนี้นะครับมีภูมิลำเนาอยู่ทั้งที่จังหวัดเชียงใหม่แล้วก็ที่กรุงเทพนะฮะ นะครับด้วยนะครับดังนั้นเนี่ยถ้าผู้ใดต้องการจะติดต่อสื่อสารอย่างเช่นส่งเอกสารสำคัญให้กับเด็กคนนี้นะครับหรือคนคนนี้ก็สามารถที่จะเลือกส่งไปที่ อะไรฮะที่ทะเบียนบ้านที่กรุงเทพก็ได้เป็นโทษที่เชียงใหม่ก็ได้ หรือจะส่งมาที่คอนโดหรือหอพักที่เขาอาศัยอยู่ในกรุงเทพก็ได้ก็แล้วแต่นะฮะซึ่งก็ถือว่าส่งไปยังภูมิลำเนาตามกฎหมายแล้วนะฮะในนี้ในตามประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์เขาก็ยืดหยุ่นให้ประมาณนี้ นะครับนั่นเอง นะหรือว่าให้กรณีหนึ่งนะครับเป็นกรณีที่เกิดไปทำสัญญา กันอะไรกันไว้นะครับอย่างเช่นโดยเฉพาะสัญญากู้ยืมเงินหรือสัญญาที่เกี่ยวข้องกับ ทำบัตรเครดิตอะไรต่างๆพวกนี้นะครับซึ่งสัญญาพวกนี้นะครับโดยส่วนใหญ่เนี่ยเขามักจะระบุไว้ในสัญญาหรือว่า เวลาจะจัดส่งใบเรียกเก็บเงินหรือจะติดต่อให้กับผู้มากู้เงินแบงก์หรือผู้ที่ทำบัตรเครดิตเนี่ย จะให้จัดส่งไปที่ไหนนะฮะเขาจะให้เราเขียนลงไปเลยในสัญญาว่าจะให้เขาจัดส่งที่ไหนอะไรยังไงจะติดต่ออะไรยังไงนะครับ นะถ้าเราระบุอะไรตรงนั้นไว้ตรงว่าบอกว่าให้ติดต่อตรงนี้อย่างเช่นหลายๆคนก็บอกว่า เวลาจะส่งใบเรียกเก็บให้ส่งที่ทำงานนะไม่ต้องส่งไปที่บ้านสมมติระบุเลยให้ส่งไปที่ทำงาน นะครับอันนี้นะครับก็ถือเป็นการแสดงเจตนาชัดเจนว่าต้องการให้ที่ทำงานเนี่ยนะครับ ของผู้ตกลงกู้หรือตกลงใช้บัตรเครดิตเนี่ยเป็นภูมิลำเนาเฉพาะกิจสำหรับดำเนินกิจการต่างๆที่เกี่ยวข้องกับสัญญากู้หรือสัญญาบัตรเครดิตนั้นนั่นเอง นะครับก็คือการที่จะติดต่ออย่างเช่นหนังสือทวงถามหรือติดต่อเรื่องอื่นๆก็แล้วแต่นะครับเขาสามารถติดต่อไปที่ที่ทำงานได้นะฮะไม่จำเป็นต้องติดต่อไปที่ทะเบียนบ้านมีอยู่ก็ได้นะครับเพราะว่าถือว่ามีการระบุไว้ในสัญญาเรียบร้อยแล้วนะครับก็ถือเป็นการติดต่อโดยชอบด้วยกฎหมายแล้วเช่นกัน เห็นไหมฮะเพราะนั้นเนี่ยดูแล้วเนี่ย คนคนหนึ่งเนี่ยมันก็อาจจะมีภูมิลำเนาที่มีผลในทางกฎหมายเนี่ยหลายอันเหมือนกันนะฮะ หลักๆก็คือ1ในทะเบียนบ้าน2ไอ้ที่มาอยู่จริงๆ3ไปทำสัญญาอะไรไว้ไประบุไว้ในนั้นอย่างเช่นระบุที่ทำงานเป็นภูมิลำเนาเนี่ยก็ได้เหมือนกัน นะครับเพราะฉะนั้นคนหนึ่งคนมันก็จะมีภูมิลำเนาที่จะมีผลในทางกฎหมายได้หลายอันซึ่งอาจจะมีผลแตกต่างกันไปก็แล้วแต่นะครับตรงนั้น แต่อีกอันนึงนะครับ มันจะเป็นกรณีที่มักจะเกิดขึ้นบ่อยเหมือนกันนะครับก็คือ ย้ายชื่อออกจากทะเบียนบ้านเดิมเนี่ยนะฮะอย่างเช่นจากตัวอย่างเมื่อกี้เนี่ยนะเด็กคนนี้มีทะเบียนบ้านอยู่ที่จังหวัดเชียงใหม่ใช่ไหมครับ แต่ปรากฏว่าย้ายชื่อแจ้งย้ายชื่อออกจากทะเบียนบ้านที่เชียงใหม่แต่ไม่ยอม ย้ายชื่อตัวเองเข้าไปอยู่ในทะเบียนบ้านไหนเลย นะครับกลายว่าออกจากเชียงใหม่ปุ๊บไม่รู้หายไปไหน ไอ้กรณีแบบนี้นะครับนะกรณีแจ้งชื่อออกจากทะเบียนบ้านเดิมเนี่ยแต่ว่าไม่ได้แจ้งย้ายเข้าไปทะเบียนบ้านจังหวัดที่อยู่ที่ไหนเลยนะครับ นะฮะมันจะมีผลอย่างนี้ครับคือถ้าจะ ผลในทางทะเบียนราษฎร์เนี่ยนะครับก็จะถือว่า บุคคลคนนี้ นะจะถูกนำเอาชื่อไปใส่ไว้ในทะเบียนบ้าน ที่เรียกว่าทะเบียนบ้านกลางนะครับทะเบียนบ้านกลางคืออะไรครับทะเบียนบ้านกลางมันหมายถึงทะเบียนซึ่งผู้อำนวยการทะเบียนกลางเนี่ยนะครับสำนักงานทะเบียนกลางเนี่ย กำหนดให้จัดทำขึ้นนะครับนะเพื่อสำหรับ เอาไว้ลงรายการไอ้บุคคลประเภทนี้นะครับคือที่มันไม่แจ้งย้ายออกจากทะเบียนบ้านเดิมแล้วก็ไม่ได้แจ้งเข้าทะเบียนบ้านไหนเลยเนี่ยนะครับนะ เขาจะเอาชื่อของบุคคลพวกนี้นะครับไปใส่ไว้ในทะเบียนบ้านกลาง นะครับ ซึ่งโดยส่วนใหญ่นะครับเขาก็จะมีหลายๆสาเหตุนะฮะอย่างเช่นเมื่อกี้สาเหตุแรกก็คือแจ้งย้ายชื่อของตัวเองออกจากบ้านเดิมแล้วก็ไม่ได้ย้ายเข้าบ้านไหนเลยเนี่ยนะครับนะ หรือเป็นกรณีที่ไปซื้อบ้านต่อจากคนอื่นแล้วนะครับนะ ไปซื้อบ้านต่อจากคนอื่นแล้วเนี่ย แต่ปรากฏว่าไอ้ทะเบียนบ้านหลังนั้นเนี่ยเจ้าของเดิมนะครับที่ขายเรายังไม่ยอมย้ายชื่อตัวเองออกไปนะครับเราก็จะย้ายชื่อเข้าไปอยู่แทนอะไรอย่างเงี้ยมันก็จะมีปัญหานะครับ เขาก็เลยก็ต้องอะไรฮะก็ต้องย้ายชื่อนะฮะที่ค้างอยู่ทะเบียนบ้านเดิมเนี่ยออกไปนะครับไอ้เขาจะไปเอาเข้าทะเบียนบ้านกลางนี่แหละนะครับ นะฮะหรือกรณีที่คนไทยนะครับที่ไปอาศัยอยู่ในต่างประเทศนานๆนานๆเนี่ยจนกระทั่ง ไม่มีบ้านในประเทศไทยแล้วอ่ะ นะครับ ไม่มีบ้านประเทศไทยคนนี้ก็อาจจะอยู่ในข่ายที่จะถูกเอาชื่อเข้าไปไว้ในทะเบียนบ้านกลางเหมือนกัน นะครับนะปัญหาก็คือไอ้ทะเบียนบ้านกลางเนี่ยนะครับจะมีผลอะไรยังไงบ้างผลในตามประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์มันอาจจะไม่ได้มีอะไรนะครับแต่มันอาจจะมีผลในทางกฎหมายอื่นอย่างเช่นกฎหมายเรื่องของการเลือกตั้งนะครับก็คือการที่คนที่ไม่ได้มีชื่ออยู่ในทะเบียนบ้านใดอยู่ในอะไรเลยนะครับมันจะอาจจะมีผล นะฮะ กระทบต่อสิทธิ์ในการเลือกตั้งก็ได้เพราะว่าการเลือกตั้งเนี่ยครับก็จะเลือกตั้งเป็นเขตเนาะแล้วคนที่จะลงสิทธิ์มีสิทธิ์ลงคะแนนเสียงเลือกตั้งเนี่ยก็ต้องมีชื่ออยู่ในทะเบียนบ้านถูกต้องไหมครับอะไรก็ตามที่มันอ้างอิงทะเบียนบ้านแหละถ้าคุณไปเป็นคนที่ตกอยู่ในทะเบียนบ้านกลางแล้วว่าไอ้สิทธิ์ตรงนี้มันถูกกระทบแน่นอนนะครับซึ่งตรงนี้ก็อาจจะต้องไปศึกษากฎหมายเฉพาะเกี่ยวกับเรื่องนั้นนะครับแต่ผมก็เล่าให้ฟังคร่าวๆอย่างนี้แล้วกันว่า มันน่าจะมีผลกระทบกับในทางกฎหมายอื่นๆแหละแต่ในประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์มันอาจจะไม่ได้มีผลนะฮะแต่มันจะมีผลกับกฎหมายอื่นๆแน่นอนนะฮะก็ต้องไปศึกษาเอาแต่ละกฎหมายก็แล้วกัน นะครับหรือว่า เรื่องของการติดต่อสื่อสารจากทางราชการอย่างเช่นเอกสารราชการสำคัญนะฮะที่ทางราชการเขาจำเป็นที่จะต้องจัดการกับเราโดยอ้างอิงภูมิลำเนาซึ่งโดยส่วนใหญ่เขาจะอ้างอิงจากทะเบียนบ้านเนี่ยนะครับนะอย่างเช่นเอกสารราชการเกี่ยวกับเรื่องเกณฑ์ทหารบ้างเรื่องการฟ้องร้องคดีบ้างอะไรอย่างเงี้ยหมายศาลพวกนี้นะครับ หรือการแจ้ง อะไรล่ะดำเนินการทางกฎหมายอะไรบางอย่างเนี่ย ซึ่งมันต้องอิงกับ ภูมิลำเนาที่ต้องมีหลักฐานชัดเจนเนี่ยตอนนี้พอมัน ไม่มีชื่ออยู่ในทะเบียนบ้านอะไรสักอันเนี่ยไปอยู่ในทะเบียนบ้านกลางเนี่ยมันก็อาจจะมีปัญหาตรงพวกนี้ตามมานะครับคือเขาจะไม่ถือว่าเป็นภูมิลำเนาหลักที่จะถือว่าเป็นการสามารถทางราชการที่จะติดต่อตรงนี้ได้นะครับซึ่งมันก็อาจจะมีผลกระทบกับสิทธิหน้าที่บางอย่างของบุคคลเช่นเดียวกัน นะครับตรงนั้นก็อย่างสรุปก็คือการถูกย้ายออกไปอยู่ในทะเบียนบ้านกลางเนี่ยนะครับมันก็อาจจะมีโดยในทางประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์เองอาจจะไม่ได้มีผลอะไรมากมายนักนะครับแต่มันอาจจะมีผลกระทบทางด้านกฎหมายอื่นๆมากกว่า นะครับอย่างถ้าในประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์นี่นะครับการที่เรา ถูกย้ายออกจากบ้านแล้วมันไม่ได้เข้าตรงไหนเลยเนี่ยนะครับนะ เขาก็ยังถือว่าเอาสถานที่จริงๆนะฮะ ก็คือ ในทางปฏิบัติคือเขาในทางที่ผ่านๆมาก็คือที่มีแนวคำพิพากษาเคยพิพากษามาก็คือว่าเขาให้ถือเอาสถานที่ที่อยู่ตามทะเบียนบ้านล่าสุด นะก่อนที่จะย้ายออกเนี่ยนะครับเป็นภูมิลำเนาก็ได้ นะทำนองแบบนี้นะครับก็คือถ้าในทางกฎหมายเอกชนหรือกฎหมายแพ่งเนี่ย มันอาจจะไม่ซีเรียสอะไรนะครับเรื่องของการย้ายชื่อออกแล้ว ก็ถูกใส่ชื่อในทะเบียนบ้านกลางเนี่ยก็คืออาจจะถือว่าเอาทะเบียนบ้านเดิมที่ก่อนจะย้ายเป็นภูมิลำเนาก็ได้นะครับแต่ถ้ามันมีอะไรที่มันสำคัญมากกว่านั้นนะฮะเป็นกฎหมายพิเศษอย่างเช่นเรื่องการเลือกตั้งเรื่องของสิทธิอื่นๆในต่างๆพวกนี้นะครับนะอาจจะมีปัญหาตามมานะครับเพราะฉะนั้นการที่เราย้ายชื่อจากทะเบียนบ้านแล้วเราก็ควรที่จะต้องจัดการเอาชื่อไปใส่ในทะเบียนบ้านที่เราต้องการจะย้ายเข้าไปใหม่ให้เรียบร้อยนะครับไม่งั้นเดี๋ยวจะมีปัญหาอื่นๆตามมาได้นั่นเอง นะครับอันนี้ก็คือเป็นกลุ่มของภูมิลำเนากลุ่มแรกนะฮะก็คือตามทะเบียนบ้านหรือตามความเป็นจริงอย่างเงี้ย ไก่อันนึงนะครับมันเป็นภูมิลำเนาตามกฎหมายกำหนดอ่ะอันนี้มันอาจจะเราอาจจะแสดงเจตนาอยากจะอยู่ตรงไหนตรงไหนเองไม่ได้นะฮะถ้าเรามีสถานะทางกฎหมายเกี่ยวข้องกับเกณฑ์ดังต่อไปนี้นะครับก็คือกฎหมายเขาก็จะกำหนดไว้ให้ อย่างอันแรกคือกรณีของสามีภรรยานะฮะก็คือสามีภรรยาที่จดทะเบียนสมรสอยู่ด้วยกันโดยชอบด้วยกฎหมายเนี่ยนะครับนะเขาไม่ถือว่าสถานที่ที่อยู่กินกันฉันสามีภรรยาก็อาจจะเป็นบ้านที่อยู่แต่งงานแล้วอยู่ด้วยกันเนี่ยนะครับ ให้เป็นภูมิลำเนาของทั้งสามีและภรรยาด้วย นะ ยกเว้นแต่ว่าจะมีการแสดงเจตนาชัดเจนนะครับ นะว่าให้มีภูมิลำเนาแยกต่างหากจากกันเนี่ยอันนี้ก็ว่ากันอีกแบบหนึ่ง นะ ก็คืออาจจะยังแบบอยู่ในทะเบียนบ้านเดิมของพ่อแม่อะไรก็แล้วแต่นะฮะแต่ถ้าไม่ได้มีอะไรแสดงเจตนาไว้เป็นพิเศษเนี่ยเขาถือว่าภูมิลำเนา ของสามีภรรยาให้อยู่บ้านก็คือให้อยู่ภูมิลำเนาเดียวกันที่อยู่กินฉันสามีภรรยานั่นเองนะครับ กรณีต่อมาคือกรณีผู้เยาว์นะครับกรณีผู้เยาว์เนี่ยเราคุยกันมาใน EP ก่อนแล้วนะครับว่าผู้เยาว์เนี่ยจะถูกจำกัดสิทธิ์ในการทำนิติกรรมอะไรหลายๆอย่างนะครับและจะต้องอยู่ภายใต้การดูแลของผู้แทนโดยชอบธรรมหรือผู้ปกครองนั่นเองเพราะฉะนั้นกฎหมายเขาก็เลยบอกว่าภูมิลำเนาของผู้แทนโดยชอบธรรมนั่นนะก็คือภูมิลำเนาของตัวผู้เยาว์นั่นเองนะครับคือผู้เยาว์เนี่ยมีภูมิลำเนาที่เดียวกันกับผู้แทนโดยชอบธรรมนั่นเองนะครับ อีกกรณีหนึ่งก็คือกรณีของบุคคลไร้ความสามารถซึ่งเดี๋ยวเราจะได้คุยรายละเอียดต่อไปนะครับใน EP ต่อไปเนี่ย แต่โดยสรุปก็คือบุคคลไร้ความสามารถก็คืออาจจะเป็นกรณีที่เป็นคนวิกลจริตนะฮะแล้วก็มีการขอให้ศาลท่านสั่งให้เป็นบุคคลไร้ความสามารถเนี่ยซึ่งพอศาลท่านสั่งให้ใครเป็นคนไร้ความสามารถปุ๊บเนี่ยนะท่านก็จะสั่งให้มีคนดูแลนะฮะที่เรียกว่าผู้อนุบาล นะแน่นอนครับไอ้ตัวผู้อนุบาลเนี่ยนะครับมีภูมิลำเนาอยู่ที่ใดเนี่ยนะครับก็ให้ถือว่าเป็นภูมิลำเนาเดียวกันกับของบุคคลไร้ความสามารถที่ตัวเองดูแลอยู่ด้วยนั่นเอง นะครับก็คือบุคคลไร้ความสามารถก็ให้ถือว่ามีภูมิลำเนาอยู่ที่เดียวกับผู้อนุบาลนั่นเองนะครับ อีกกรณีถัดมาคือกรณีของข้าราชการนะครับโดยเฉพาะข้าราชการที่ต้องโยกย้ายไปปฏิบัติหน้าที่ในจังหวัดต่างๆเนี่ยตามรอบเวลาของระเบียบราชการเนี่ยนะครับบางคนอาจจะไปย้ายไปครั้งละ 4 ปีนะฮะครั้งละ4 ปี3 ปีแล้วแต่เนี่ยนะครับ ซึ่งก็คือถิ่นที่อยู่ที่ย้ายไปทำงานเนี่ยนะครับก็ถือว่าเป็นภูมิลำเนาของข้าราชการท่านนั้นด้วยนะครับก็คือต้องย้ายไปปฏิบัติหน้าที่ตามรอบเวลาจริงๆนะฮะไม่ใช่ย้ายไปปฏิบัติหน้าที่ชั่วคราวเดือน2 เดือนนี้ไม่นับนะฮะ แต่คือต้องย้ายกลับไปอย่างเช่นถูกย้ายไปเป็น หัวหน้าหน่วยราชการจังหวัดนั้นจังหวัดนี้ต้องปฏิบัติหน้าที่อยู่นานๆหน่อยนะฮะปี2 ปีนะอันนั้นก็ถือว่าเป็นภูมิลำเนาของข้าราชการท่านนั้นไปเลยนะครับ อันสุดท้ายก็คือกรณีของผู้ถูกจำคุกนะตามคำพิพากษาถึงที่สุดของศาลหรือโดยคำสั่งโดยชอบด้วยกฎหมายอื่นๆหรืออะไรก็แล้วแต่นะครับเขาไว้ถือว่าเรือนจำหรือทัณฑสถานที่ถูกจำคุกอยู่นั้นนะครับเป็นภูมิลำเนาของผู้ถูกจำคุกนั่นแหละ นะไปจนกว่าจะรับการปล่อยตัวนั่นเอง นะครับโอเคนะครับอันนี้ก็เป็นเรื่องของภูมิลำเนาในทางกฎหมายนะครับตามประมวลกฎหมายแพ่งพาณิชย์ที่นำมาเล่าสู่กันฟังนะครับ ซึ่งก็คิดว่าน่าจะมีประโยชน์นะฮะ กับเราไม่มากก็น้อยแหละโอเคนะครับก็เดี๋ยว EP หน้านะจะเป็นเรื่องอะไรเดี๋ยวมาติดตามต่อไปนะครับสำหรับวันนี้หมดเวลาเพียงเท่านี้นะครับพบกันใหม่ใน EP หน้านะครับสวัสดีครับ